สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ Seven of Cups Three of Swords แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งไม้ ไนท์ถือถ้วยใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวกรกฎ ลัคนากรกฎจะเป็นยังไงกันบ้าง ชาวกรกฎนะครับอาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของสภาวะอารมณ์และจิตใจอาจจะเป็นเขาคนนั้นน่ะที่มีความรู้สึกที่เป็นปัญหาตรงนี้เนาะอาจจะแบบเหมือนมีความผิดหวังความเสียใจความรู้สึกแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกอะในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเป็นอะไรที่อาจจะดูเหมือนกับมีความรู้สึกที่ยังอึดอัดใจนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็กระทบเข้ามาสู่ความรู้สึกของตัวคุณเองด้วยเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาไม่ว่าจะเป็นทาง negative หรือทาง positive เราก็จะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งเหล่านั้นอิทธิพลของดาวเสาร์คือดาวคู่ของชาวราศีกรกฎได้เดินโคจรถอยหลังลงมาทับในเรือน มรณะนะครับจากสุภะเข้าสู่เรือนมรณะอันนี้ต้องระมัดระวังมรณะแปลว่าทางไกลแปลว่าพลัดพรากแปลว่าความรู้สึกที่ผิดหวังความคิดไม่ตรงกันแต่มันไม่ได้แปลว่าแย่ทุกอย่างแต่มันแปลว่าเรากับเขาอาจจะมีระยะห่างมากขึ้นมีความรู้สึกที่ความรักความสัมพันธ์เริ่มถอยหลังลงคลองอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือความรักความสัมพันธ์เกิดความรู้สึกที่แบบ เหมือนมันอึดอัดใจรู้สึกเหมือนมีเคมีไม่ลงรอยกันความรู้สึกไม่ลงตัวกันอะไรแบบนี้เกิดไพ่สามดาบนะครับแล้วก็ Seven of Cups มันเป็นความรู้สึกที่แบบอย่างที่บอกอะว่ามันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่ยิ่งห่างไกลมันก็ยิ่งมีประเด็นยิ่งมีปัญหายิ่งมีความเสียใจยิ่งมีความรู้สึกที่มันไม่สามารถต่อติดกันได้ในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันได้มันก็เลยอาจจะทำให้ความรู้สึกระหว่างเขากับเราอาจจะเริ่มมีช่องว่างระหว่างกันและกันมากขึ้นทำให้มีการยึดติดในเรื่องของความผิดหวังความเสียใจสิ่งต่างๆมันไม่จำเป็นต้องเป็น third party มันไม่จำเป็นต้องเป็นบุคคลอื่นมันอาจจะเป็นระหว่างเรากับเขาที่มีความรู้สึกที่ไม่โอเคกันห่างเหินกันความรู้สึกที่ไม่สอดคล้องกันอย่างที่บอกว่าดาวคู่ตกในเรือนมรณะเหมือนกับสองปีก่อนที่เคยผ่านมานะครับมันก็ยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบบเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกนะว่าดาว เสาร์เนี่ยเคยเดินโคจรไปอยู่ในเรือนสุภะในช่วงของเดือน มิถุนากรกฎาสิงหานะครับช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ดาวเสาร์เนี่ยเข้าเรือนสุภะอันเนี้ยเริ่มมีอนาคตแต่มันจะถอยหลังมาก็คือในช่วงเนี้ยมันทำให้เราอะเอ่อต้องพิสูจน์ใจกันอะว่าแบบเออมันจะผ่านหรือมันจะจบแค่นี้มันอยู่ที่ว่าเราตัดสินใจนะครับมันเป็นบททดสอบของเราอีกครั้งหนึ่งถามว่าดาว เสาร์จะอยู่ที่นี่อีกนานไหมคือบอกเลยตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงธันวาคมอ่ะยังอยู่ในเรือนมรณะอยู่นะครับน่าจะเป็นปีหน้าถึงจะเดินขึ้นไปปีหน้าก็ประมาณผมไม่แน่ใจยังไม่เช็คชัวร์นะครับว่าช่วงไหนมกราหรือกุมภาอะไรแบบเนี้ยผมไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ายังไงเดือนเนี้ยครึ่งเดือนหลังเนี่ย ยังไงดาวคู่ก็อยู่ในเรือนมรณะแน่ๆแล้วถอยหลังด้วยบอกเลยว่าการถอยหลังลงเรือนมรณะเนี่ยนะครับเป็นดาวเสาร์เนี่ยจริงๆในตามกฎเนี่ยบอกว่าสุขภาพจะแข็งแรงสุขภาพจะดีแต่อันนี้มันเป็นดาวคู่ไง <laughs> มันก็หมายความว่าเราอ่ะก็ต้องระมัดระวังนะครับสิ่งที่เคย ดีในอดีตมันจะถอยหลังลงคลองเอาง่ายๆแบบนั้นเป็นต้นมันจะเกิดความผิดหวังความเสียใจความห่างไกลเนาะแต่ไม่ต้องกังวลไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นทุกคนแล้วว่าจะไม่ดีด้วยมันมีไพ่หนึ่งไม้อยู่นะครับมีไพ่อัศวินถือถ้วยแล้วก็เป็นไพ่คิงถือเหรียญไพ่บอกว่าคุณนะครับจะต้องเป็นแกนหลักศูนย์กลางนะครับให้มั่นคงต่อความรู้สึกนะคิงถือเหรียญเขาอาจจะไม่ได้มาพูดมาหวานกับเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่มันก็มีบางครั้งที่อาจจะหวานบ้างก็มีเพราะอัศวินถือถ้วยเป็นคนที่ค่อนข้างพูดอะไรแล้วแบบเหมือนมีกำลังใจมีความรู้สึกมีการเดินหน้าไปต่อกับความสัมพันธ์ถึงแม้มันจะ หวือหวาบ้างไม่หวือหวาบ้างแต่บางทีก็พูดน้อยต่อยหนักนะครับแล้วก็มีความรู้สึกยังติดต่อยังสื่อสารยังมี passion กับคุณอยู่หนึ่งไม้มานะครับยังไงความรักยังถือว่า ไปในทิศทางที่ดีได้แน่นอนแค่เราอาจจะต้องประคับประคองมันไปหน่อยเพราะอย่างที่บอกว่าดวงตอนนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยโอเคก็พยายามเอ่ออย่าเพิ่งคาดหวังกับความสัมพันธ์อันดับแรกเลยอันดับที่สองคืออย่าเพิ่งใช้อารมณ์ในการตัดสินใจจนเกินไปนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเขารู้สึกยังไงเพิ่มเติมกันต่อ ไพ่ใบแรกนะครับแถวล่างเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ สองเหรียญ Justice The Sun ใบสุดท้ายแถวล่างแปดถ้วยอิทธิพลใต้สำรับว้าวสิบถ้วยนะครับโอเค ไม่เป็นไรนะครับในท้ายที่สุดแล้วอ่ะคุณจะมีแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวคุณนั้นไปต่อในสิ่งที่ดีถ้าคุณยังเลือกที่จะ delete toxic ต่างๆหรือปัญหาต่างๆนะครับหรือความผิดหวังต่างๆความคิดฟุ้งซ่านต่างๆไปคุณต้องพยายาม move on ตัวเองออกจากความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นนะใครที่ต้องการความชัดเจนนะครับกับความสัมพันธ์มันจะมีโอกาสที่คุณจะได้รับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นไพ่ justice นะครับสองเหรียญเราอาจจะต้องพยายาม balance สมดุลความรู้สึกของเราให้มากขึ้นพยายามมีเหตุมีผลนะครับในการคิดในการตัดสินใจดาวคู่ไปตกในเรือนมรณะไม่ได้แปลว่าคู่จะตุยนะครับเพราะว่าถ้าตุยตุยสองปีที่แล้วไปแล้วนะครับตอนนี้เขาแค่ถอยหลังลงมันแปลว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะห่างไกลขึ้นนะครับมีไพ่ใบนี้แปดถ้วยมันเป็นสัญลักษณ์ของความห่างไกลความรู้สึกที่อาจจะแบบว่า อืมอยู่ใกล้ก็เหมือนแบบอยู่ไกลอ่ะเข้าใจคำนี้ไหมครับบางคนเนี่ยผมเคย ได้รับคำปรึกษาจากลูกดวงนะครับหลายๆคนเลยบอกว่าอยู่บ้านเดียวกันแต่ ไม่คุยกัน นะครับหรือคุยกันแค่คำสองคำแล้วก็ต่างคนต่างอยู่นะครับทำเฉยชาต่อกันนะแบบนั้นเป็นต้น จริงๆแล้วอะครับ คือผมคิดว่า หลายคนนะครับเป็นพฤติกรรมแบบเนี้ยจริงๆอะครับมันไม่ได้เป็นอะไรที่ดีและออร์แกนิกเลยนะการที่อยู่แบบเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมันคาราคาซังมันไม่ชัดเจนแล้วก็ ไม่พูดกันด้วยมันอึดอัดมันอึมครึมมันแบบกดดันหลายอย่างมากผมคิดว่า จริงๆอะ มันถึงจุดจบของชาวราศีกรกฎ ถ้าคุณอยากตัดคุณอยากไป คุณตัดคุณจบคุณไปได้เลย ไพ่ใบนี้นะครับ แปดถ้วยแต่ให้คุณตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับอย่าเอาตามไพ่ไม่ใช่ไพ่บอกว่าตัดฉันก็ตัดไม่ใช่แบบนั้นนะครับหมายความว่าไพ่เขาแค่บอกแนวทางว่าแบบเออถ้าเราอยากตัดเนี่ยช่วงเนี้ยเราจะทำใจได้เราจะตัดความรู้สึกสิ่งต่างๆได้แล้วเราจะเริ่มต้นใหม่อันเนี้ยนะครับมีไพ่ใบนี้ด้วย The Sun มาด้วยแปลว่าการเริ่มต้นมันหมายความว่าเราจะมีทางออกที่ดีกว่าหรือมีความชัดเจนที่มากกว่านะครับเพราะสุดท้ายอ่ะยังไงคุณก็ได้สิบถ้วยนะครับสิบถ้วยหนึ่งเหรียญมายังไงความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณตัดจบคุณ move on นะครับแล้วรอดาวเสาร์เนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนสุภะอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มเต็มตัวน่าจะเป็นในช่วงประมาณปีหน้าเขาดาวปีหน้าค่อยว่ากัน แต่ว่าปีเนี้ย บางคนบอกว่าถ้าหนูจบคนนี้แล้วหนูจะมีคนใหม่เข้ามาเลยไหมคือใจเย็นๆก่อน คุณรักใครนะครับคุณอยากมีเขาแต่คุณแบบ อยากมีคนอื่นแล้วอะ คือใจเรามันเร็วเกินไปหรือเปล่าคือไม่ได้ว่าคุณไม่ดีนะที่คุณแบบนั้นอะดีที่คุณ move on ได้แต่คุณน่ะเลือกตัดสินใจคนอื่นเร็วเกินไปบางครั้งอะ คุณต้องคิดก่อนว่าแบบเฮ้ยเราอยากมีคนอื่นเร็วๆแปลว่าเราแค่เหงาหรือเปล่า หรือว่าเราแค่แบบอยากลืมเขาเลยอยากมีคนอื่นแบบนั้นหรือเปล่าจริงๆถ้าคุณเปิดใจ ได้ แต่ถ้าเกิดคุณแบบแค่ว่าเหงาหรือต้องการใครมาทดแทนในสิ่งที่เขาเป็นอย่าทำนะครับ อย่าทำ อย่าหาทำ ให้คุณพยายามอยู่กับตัวเองก่อน รักตัวเองก่อน ฮิลลิ่งตัวเองก่อน เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ต่อให้คนอื่นเข้ามาบางครั้งคุณก็ยังลืมคนเก่าไม่ได้ มันก็ทำให้คุณอะไปติด กับดักเดิมกับคนใหม่ อ่ะ ทีเนี้ยแทนที่คุณจะมีความสุขกับคนใหม่กลับไป คิดถึงแฟนคนเก่า อยากกลับไปหาคนเก่าอีก อ่ะ ทีเนี้ยมันก็เป็นรักสามเศร้า มันก็เป็นความรักที่มันดูไม่โอเค เห็นไหมครับ ดังนั้นน่ะ คุณต้องพยายามตัดสินใจหรือคิดอะไรเนี่ย ควรที่จะต้องคิดหน้าคิดหลังก่อน อยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งก่อน สามเดือนสี่เดือนมันไม่ได้นานมากนะครับ มันอาจจะดูนานแหละ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปแบบคิดวนซ้ำแล้วซ้ำอีก คิดแล้วคิดอีกนะครับ กับความรู้สึกแล้วก็ไปแบกรับกับความสูญเสียอยู่ อย่างแรกเลยคุณต้องกลับมาเป็นตัวของตัวเองก่อน มั่นคงให้ได้กับความรู้สึกก่อน คุณถึงจะมีความสุขได้อย่างสิบถ้วยนะครับ หรือใครยังอยากไปต่อมันก็ยังมีโอกาส เพราะหนึ่งเหรียญเนี่ยยังไงก็คงเป็นสิ่งที่คุณยังได้รับความรู้สึกที่ดี โอกาสดีๆ ความรู้สึกดีๆ สิบถ้วยคือยังมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ที่ยังลงตัวได้ในอนาคตข้างหน้า ถ้าเรารู้จักที่จะรักตัวเองนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองเป็น new version ที่ดีกว่า มันก็จะมีโอกาสของการมีแบบออร่ามีเจิดจรัสได้นะครับ ไพ่ใบนี้คือไพ่ Justice นะครับ แบบเพราะว่าเราก็ต้อง balance สมดุลความรู้สึกไปนะครับ โอเค ความรักความสัมพันธ์น่ะยังสามารถเดินหน้าต่อกับความรู้สึกที่ดี ถ้าตัวคุณเองรู้จักที่จะ วาง ตัวเองไว้ในจุดที่มันควรจะเป็น และพยายามมีความสุข มีความรู้สึกที่ดี หนึ่งไม้นะครับ หนึ่งถ้วย อ่ะไม่ใช่ หนึ่งไม้ แล้วก็อัศวินถือถ้วย แล้วก็ คิงถือเหรียญ เป็นอะไรที่บอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ ยังสามารถเดินหน้าต่อ ถ้าคุณรู้จักที่จะแบบผ่อนหนักผ่อนเบา ตอนนี้คู่เรารู้ว่าสัญญาณของดวงบอกแล้วว่าเราอยู่ในสภาวะที่มันไม่ดีนะครับ เอาง่ายๆ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนเศรษฐกิจไทยตอนนี้ไม่ดี แล้วคุณจะไปเปิดร้าน คุณจะไปเปิดแบบ อะไรที่มันแบบ เออ แบบ เขาเรียกว่าลงทุนเพิ่มแบบมหาศาลน่ะ แล้วคุณจะเอาลูกค้าจากไหนในเมื่อเศรษฐกิจมันไม่ดี ถูกไหมครับ อันนี้เปรียบเทียบไม่ฟัง ความรักก็เหมือนกัน ความรักก็บอกว่าชาวกรกฎดาวความรักตกมรณะ แล้วคุณจะไปคาดหวังให้มันดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฉันจะแต่งงานฉันจะมีลูกเนี่ย มันได้นะครับ แต่มันน้อยที่จะเป็นแบบนั้นได้ ดังนั้นก็บอกไว้ว่าพยายามอย่าทำอะไรฝืนดวง เพราะผมเคยมาทำมาแล้ว ผมเป็นนักพยากรณ์ เรารู้ดวงดี แต่เราไปฝืนมันนะครับ นะ สุดท้ายมันก็ฝืนได้นะ แต่ฝืนได้ไม่นานครับ สุดท้ายอ่ะ มันเหมือนเราแบบ อืมมันเหมือนกับอะไรดีล่ะมันเหมือนกับเราฝืนฝืน ชะตาฝืนความลิขิตอะสุดท้ายมันก็ ไม่ไหวอะมันก็ไปต่อไม่ได้ดังนั้นพยายามประคับประคองตัวเองไปก่อนในช่วงนี้นะครับโอกาสของความสัมพันธ์ยังไปต่อได้นะโอกาสของความรักยังดีนะเขาอาจจะยังปฏิบัติกับเราไปในทางที่ดีได้นะขอให้เรา balance สมดุลความรู้สึกแล้วทุกอย่างจะโอเคอยู่ถ้าคุณ ปล่อยวางและรู้จักจังหวะและโอกาสนะครับรอนิดนึงเนาะเราก็ค่อยๆดูไพ่แนะนำไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ยังมีทางออกให้เราแบบเออได้ฟังได้ดูมีแบบการพิเคราะห์พิจารณาเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด support กดสนับสนุนกับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ